สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูนะคะ ก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ก็ เสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็โน่นนี่นั่นเยอะมากเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดด้วย ช่วงนี้จะเข้าหน้าหิมะแล้วค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีแดด เวลาเราทำคลิปก็เลยต้องเปิดไฟ เพราะว่ามันจะอากาศมันจะซึมซึมเศร้าๆเนาะ ที่ที่เมืองนอกจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าหน้าหิมะมามันก็จะไม่มีแดดเหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่ดีสุดแล้ว อากาศดีตลอดทั้งปีเลยค่ะ ก็ ก็คิดถึงทุกท่านเนาะ ลูกหลานหลวงปู่ดูนะคะ ก็เลยโอเควันนี้ว่ามาทำคลิปดีกว่า เพื่อจะได้มาเล่าอะไรให้ท่านฟังเนาะ ก็วันนี้จะเล่าเรื่อง อ่าช่วง แรกๆที่ดิฉันฝึกนะคะว่า มันเป็นยังไงบ้าง เอ่อ ก่อนอื่นขอขอขอพูดถึงมีมีคุณคนหนึ่งเมื่อวานเนี่ยค่ะ เขาเขียนเข้ามาถามว่าเขาส่ง เขาส่งข้อความไปหาทางวัดแล้วแต่ทางวัดถ้ำเมืองนะนะคะ ไปขอหนังสือสวดมนต์แต่ว่า เขาบอกว่าเป็นเป็นอาทิตย์แล้วมั้งคะไม่เห็นถ้ำไม่เห็นทาง ทางนั้นตอบข้อความเนี้ยค่ะ ก็เลยดิฉันก็เลยบอกว่าดิฉันไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ดิฉัน ไม่ได้ ไม่ได้เป็นตัวกลางในการส่งหนังสือค่ะ ดิฉันแค่ มาเล่าให้ท่านฟังว่าประสบการณ์เป็นแบบนี้ก็ถ้าใครที่จะเริ่มสวดแล้วไม่มีหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ก็ ใน YouTube มีเยอะมากเลยค่ะ แค่ท่านพิมพ์เข้าไปว่า คาถา คาถาจักรพรรดิก็จะมีขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ก็ บางทีก็จะท่านก็จะ เป็นการนำสวดให้เราแล้วก็มีตัวหนังสือขึ้นให้ด้วยค่ะ มีเสียงสวดแล้วก็ตัวหนังสือ ก็ นั่นแหละค่ะ สวดตามนั้นเลยหรือว่าจดเอาตามนั้นเลยค่ะ ก็คือ อ่าแล้วก็ไปฟังคลิปที่สิบสี่มั้งคะของดิฉันที่บอกว่า ก่อนสวดก็พูดแบบไหนบ้างน้อมบารมีของท่านมาแล้วก็ ถวายชีวิต พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมินะคะ ก็คือน้อมบารมีท่านมาแล้วก็นะโมตัสสะขึ้นก่อนแล้วก็สวดพุทธังเนาะถวายชีวิตแล้วก็สวดคาถาจักรพรรดิเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำอะไรให้มันแบบ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ ถ้าเราไม่มีหนังสือเราก็อยากสวดและเราก็สวด ตาม YouTube เลยก็ได้มีคำสวดอยู่แล้วนะคะ ก็ก็มีท่านหนึ่งเข้ามาบอกว่าเพิ่งเพิ่งจะเริ่มสวดเหมือนกันเมื่อวานเนาะเมื่อคืนเมื่อคืน เห็นบอกว่าท่านเพิ่งเริ่มสวดอยากช่วย โลกของวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ก็ถ้าใครเริ่มสวดแล้วยังไม่ได้หนังสือยังไม่ได้อะไรก็ไม่ต้องคิดมากค่ะก็คือเข้าไปจดเอาตาม YouTube เลย ก็คือเหมือนกันค่ะ เหมือนกันดิฉันดูแล้วค่ะเพราะว่าดิฉันไม่เคยขอหนังสือเหมือนกันตอนที่ดิฉันเริ่มสวดดิฉันก็จดเอาจาก YouTube แล้วก็ตอนที่กลับบ้านน้องสาวก็เลยให้ ให้ซองมาค่ะซองของจากวัดท่าเมืองนะที่มีพระด้านในแล้วก็มีผ้าผงแล้วก็มี กระดาษเล็กๆที่ท่านเขียนวิธีการสวดให้อะค่ะแล้วก็จะมีลูกแก้วแค่นั้นเนาะ ตอนที่เราดิฉันเริ่มสวดก็ไม่ได้มีหนังสืออะไรเลยค่ะก็ เอาตามสะดวกเลยค่ะเอาตามสะดวกทำแล้วง่ายแล้วก็ได้ทำรวดเร็วทันใจที่เราอยากทำเนาะก็ประมาณนั้นสวดง่ายสวดแบบ สวดไปเลยค่ะในในนั้นแหละเหมือนกันค่ะเหมือนกัน แล้วก็ ถ้าใครอยากสวดไลฟ์สดตามท่านท่านก็จะมีเวลาให้นะคะใน ใน ใน YouTube ท่านก็จะบอกช่วงเวลาที่จะสวดไลฟ์สดกับผู้คนเยอะๆสวดพร้อมกันทั่วโลกอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าไปฟังได้นะคะท่านก็จะบอกข่าวสารเป็นระยะระยะเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของเราละ ทีนี้ ก็ดิฉันจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังตอนที่ตอนที่ดิฉัน เริ่มสวดใหม่ๆหลวงตาม้าบอกว่า ตอนที่หลวงตาม้ายังไม่เข้ามาบวชนะคะท่านก็ทำงานปกติเหมือนชีวิตปกติเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วท่านก็บอกว่าท่านไปวัดเนาะปู่ก็บอกว่า สวดไปแล้วก็ทดสอบพระคาถาโดยการคิด ทดสอบจากเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ให้ ว่าสิ่งที่เราคิดนะสมมติว่าเขาเดินข้างหน้าเราเนี่ยเราอยากให้เขา หันมาเนี่ยเวลาเราคิดบอกว่าหันมาซิหันมาซิถ้าเขาหันมาก็แสดงว่า เรา การสวดของเราเริ่มได้ผลแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ขออภัยนะคะ โอเคกลับมาแล้วขออภัยมากๆเลยค่ะพอดีลืมปิดเสียง และทีนี้ ก็ดิฉันหรือว่าท่านบอกว่ากับหมากับแมวที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยค่ะกับสัตว์เนี่ยค่ะ กับสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะสามารถรับรู้เราได้ เวลาเราคุยกับเขาอะค่ะโดยคุยทางจิตนะคะเราเราทดสอบพระคาถาโดยการคุยทางจิต <laughs> ดิฉันจับคำหลวงตาม้ามา จับฟังหลวงตาม้าและจับคำท่านมา มาบอกว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่านะหลวงตาม้าพูดอย่างนี้จะ จะจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่ดิฉันเชื่อนะคะเรื่องพลังจิตเพราะว่าดิฉันเคยศึกษามาบ้างแล้วแล้วก็เคยอ่านเคย ปฏิบัติเคยทดสอบมาบ้างแล้วดิฉันก็เลยเชื่อในเรื่องพลังจิตในการสื่อสารโทรจิตนะคะกับระหว่างคนอะไรอย่างเงี้ยถ้า ต้องต้องฝั่งนั้นต้องเป็นต้องต้องมีต้องเป็นเสาด้วยนะคะเราเราเป็นตัวส่งเขาก็เป็นตัวรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจะสื่อกันได้เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าดิฉันปฏิบัติคนนั้นก็ต้องปฏิบัติด้วยหรือว่า มีทางนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยถึงจะสื่อกันได้ประมาณนี้ค่ะดิฉันก็เชื่อเนาะเชื่อเชื่อในสิ่งที่ดิฉันเคยได้ยินมาก็เลยมาฟังหลวงตามาพูดก็เลยว่าเอ๊ะจริงไหมว่ากับกับสัตว์เพราะว่าไม่เคยไม่เคยทดลองกับสัตว์เคยทดลองกับคน ก็เลย มีแมวค่ะแมวดิฉันไม่ใช่รุ่นนี้นะคะรุ่นก่อนๆเนอะปันปีอ่ารุ่นปีที่แล้วนะคะรุ่นปีที่แล้วที่ดิฉันเริ่มสวดนะ ดิฉันก็เลย มีแมวตัวหนึ่งที่มันติดดิฉันมากเลยมันก็จะเดินตามหลังตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันอะ จะคุยกับมันบอกว่าเวลามันนั่งใกล้ๆดิฉันดิฉันมองหน้ามัน ดิฉันก็จะลูบหัวมันเลยบอกว่าคุยในจิตนะคะบอกว่าชาติหน้านะให้เกิดเป็นคนนะจะได้ไม่ต้องลำบากอย่างนี้จะได้ไม่ต้องวิ่งหนีหมาหนีอะไรที่แบบ เพราะว่าแมวตัวนี้มันไม่ไม่มีเจ้าของอะค่ะคือคือมันออกลูกออกหลานมาแล้วคนข้างบ้านเขาก็ให้กินบ้างไม่ให้กินบ้างเราก็เลยให้อาหารมัน ดิฉันคุยกับมันบ่อยๆนะคะตอนแรกคุยไม่มีอะไรหรอกค่ะตอนแรกช่วงแรกๆคุยกับมันไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นและดิฉันก็คุยกับมันบ่อยบ่อยเข้าบ่อยเข้าทุกครั้งที่ไปสวนก็เลยคุยบอกว่าชาติหน้าน่ะให้เกิดเป็นคนนะจะได้เกิดมาแล้วจะได้ทำบุญทำกุศลจะได้ไม่ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานแบบนี้เกิดเป็นคนสามารถทำบุญทำอะไรได้ มีวันหนึ่งที่ดิฉันคุยกับมัน แล้วมันผงกหัวนะคะมันผงกหัวสองครั้งแบบ แบบเหมือนรับรับรู้อย่างเงี้ยค่ะคือผงกหัวสองครั้งดิฉันเฮ้ยดิฉันตาฝาดหรือเปล่านี่แมวผงกหัวได้ ดิฉันบอกงั้นเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลองใหม่ดิฉันก็เลยคุยกับมันอีกครั้งเอาคำเดิมนี่แหละค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เงียบไปดิฉันบอกว่าดิฉันก็เลยมาเล่าให้แฟนฟังว่าเนี่ย ฉันลองคุยกับมันทางจิตนะมันรับรู้ด้วยแฮะมันผงกหัวรับแฟนก็เลยบอกว่า สัตว์เขาก็มีชีวิตเหมือนกันเขาสามารถแต่แฟนเชื่อว่าสัตว์พวกนี้ค่ะเขาสามารถสื่อสารทางจิตกับเราได้ ถ้าถ้าเราฝึกนะคะถ้าเราฝึกถ้าเราฝึกในในขั้นระดับหนึ่ง และทีเนี้ยดิฉันก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแล้วมันจะมีหมาตัวหนึ่งหมาของของลุงข้างบ้านของตาข้างบ้านนะคะมันจะชอบมาเวลามันเห็นเราขับรถไปสวนเนี่ยมันจะชอบมาแล้วก็ ชอบมาแบบรอกินอาหารอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะ เก็บเศษอาหารหรือว่าข้าวขนมปังไปให้มันอย่างเงี้ยใส่กล่องไปแล้วก็ไปให้มันกินทุกครั้งทุกครั้ง แต่ว่า ดิฉันบอกกับแฟนว่า ช่วงที่ดิฉันฝึกอะค่ะดิฉันบอกว่าเธอเธอไม่ต้องไล่มันนะเวลามันมากินน่ะฉันจะให้มันกินแล้วทีเนี้ยฉันจะฉันจะบอกกับมันว่าให้มันกลับเวลาอาหารหมดแล้วนะให้มันกลับไปโดยที่ โดยที่ไม่ต้องไล่มันหรือบอกบอกเป็นภาษาคนออกมีเสียงเนี่ยค่ะบอกว่ากลับสิกลับบ้านได้แล้วหมดแล้วอะไรเงี้ย หมาตัวนี้มันแปลกมากเลยค่ะมันจะไม่กล้ามองดิฉันแต่ว่ามันกล้ามองแฟน อ่าเวลาเวลาเวลาดิฉันมองมันเนี่ยค่ะมันก็จะหันหน้าไปทางอื่นหลบสายตาแฟนบอกว่าพวกหมาพวกแมวไม่สามารถจ้องตามนุษย์ได้มันเป็นคลื่นอ่า มันเป็นคลื่นรบกวนนะคะมันทำให้ตามันแบบ แฟนบอกว่าตาของพวกเนี้ยจะไม่สามารถรับสายตาของมนุษย์ได้ก็เลยไม่แน่ใจ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ายังไงแล้วเนี้ย ดิฉันก็มองมันอีกมันมันพยายามจะแอบมองดิฉันนะคะหมาตัวนี้จะชอบแอบมองเวลาเราไม่มองมันทำทีไม่มองมันมันก็จะมองเราและทีเนี้ยดิฉันก็มองมันมันก็จะถอยไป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 จนแบบ ไกลเรามากแล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยเราก็แบบดิฉันก็เลย ทำแบบเนี้ยบ่อยค่ะทำบ่อยตอนแรกตอนแรกมันอะ มันอะแค่ขยับไปไกลๆถ้ามันเห็นเราเนี่ยมันจะขยับไปไกลๆเวลาเราส่งคลื่นให้มันเนี่ยค่ะ บางทีมันก็วิ่งหนีไปเลยค่ะและมีวันนึงดิฉันอะ เอออยากลอง อ่า มันต้องฝึกระยะหนึ่งแล้วเนาะดิฉันก็เลยบอกว่ากลับบ้านสิกลับไปบ้านสิไม่มีกับข้าวแล้วคุยคุยทางจิตนะคะคุยทางจิต มันก็มองหน้าดิฉัน <laughs> มองหน้าดิฉันแล้วมันก็เดินกลับบ้านมันไปเลยดิฉันบอกเฮ้ยมันจริงเหรอวะที่หลวงตาม้าบอกว่าเราคุยทางจิตกับพวกนี้ได้ กับกับหมากับแมวเนี่ยได้ค่ะเพราะว่า เออ เราไม่เคยเห็นว่ามันเอ่อเราไม่เคยไม่เคยลองอะค่ะว่ามันเกิดขึ้นกับหมากับแมวได้ ดิฉันก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังเผื่อท่าน ท่านท่านที่ฟังอยู่มีหมามีแมวหรือมีวัวมีควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านท่าน ถ้าถ้าท่านมีอยู่ท่านก็ไปลองดูนะคะว่าเราคุยกับเขาทางจิตเนี่ยเขารับรู้ได้ไหมเพราะว่าดิฉันลองแล้วดิฉันว่ามันได้ผลก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังเนาะว่าเป็นการฝึกวิธีหนึ่งนะคะเป็นฝึก ฝึกฝึกความความ เขาเรียกอะไรคะฝึก ถ้าเป็น สายหลวงพ่อท่านจะบอกว่าถ่ายหลวงพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านจะบอกว่ามโนยิทธิหรือเปล่าคะดิฉันไม่แน่ใจเนาะถ้าผิดขออภัยนะคะเหมือนฤทธิ์ทางใจอะค่ะฤทธิ์ทางใจ คือเราสามารถสื่อสารกับพวกสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆได้โดยการไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านบอกอย่างนี้เนาะ ก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังเดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องอ่า วิญญาณเนาะมามามาขอบคุณเนาะก็ ตอนนั้นตอนที่ดิฉัน เริ่มสวด ได้สักระยะหนึ่งและดิฉันไปสวนเนี่ยค่ะทุกครั้งที่ไปสวนเนี่ย ดิฉันจะบอกเขาว่า พวกท่านทั้งหลายมารับเอาบุญกุศลนะดิฉันมานอนสวนนะวันนี้ แล้วก็ทุกครั้งที่ท่านได้ยินเสียงสวดของดิฉันเนี่ยท่านมารับเอาได้เลยนะจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ ที่ ที่ต่อไปของท่านโดยไม่ติดกับภพภูมินี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ ไปสู่ภพภูมิอีกภพภูมินึงอะไรอย่างเงี้ย และทีเนี้ย ดิฉันก็จะบอกเขาว่าดิฉันมาแค่ระยะสั้นๆฉะนั้นรีบๆมารีบๆมารับส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รับแล้วก็บอกดิฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วดิฉันก็คืนนั้น คืนนั้นมันแปลกอยู่อย่างนึงเนาะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเราได้ยินคืนนั้นดิฉันก็นอนหลับแล้วก็ทีนี้ มันเหมือนในความรู้สึกอะค่ะมีคนมา มาหาเราแล้วเราทีเนี้ยเรานะไปเปิดประตูเปิดประตูคุยกับเขาอยู่แต่ว่าตอนที่เปิดไปอะเราเห็นผู้หญิงดิฉันเห็นผู้หญิงอะค่ะสูงมากเลยก็ฝรั่งเนาะก็จะตัวสูงกว่าเราอยู่แล้ว มีผู้หญิงคนนึงแล้วก็ผู้ชายสองคนยืนยืนอยู่หน้าประตูแล้ว เขาบอกว่า เขามาลาเขามาลาดิฉันบอกว่า เขาคุยกับเราทางจิตนะคะเขาบอกว่าเขามาลานะ จะไปและอะไรประมาณนี้มาลาจะไปละ ดิฉัน ช่วงที่ดิฉันคุยกับเขาอยู่นะคะ <laughs> สามีดิฉันที่นอนอยู่ข้างๆแต่ว่าเรานอนคนคนละเตียงนอนเนาะ เขาได้ยินเสียงคนเคาะประตูค่ะคนเคาะประตูช่วงนั้นประมาณตีสามตีสามตีสี่คนเคาะประตูก๊อก ก๊อก ก๊อกแต่ก๊อกที่สามเนี่ยเขาแบบแบบ เด็ดดีตัวปึ้งขึ้นจากที่นอนแล้วก็รีบไปเปิดประตูแล้วก็เปิดออกไป โดยที่แบบไม่มีอะไรค่ะไม่มีคนไม่มีอะไรเลยแต่เขาบอกว่า ดิฉันก็เลยตื่นตอนนั้นอะตื่นแล้วทีเนี้ยความฝันมันก็แฟบหายไปเลยใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็ตื่นแล้วดิฉันบอกว่าเธอไปเปิดประตูทำไมมันดึกมากเลยนะเนี่ยมัน มันยังยังไม่สว่างเลยเขาบอกว่าเขาเขาเขาเลยขึ้นมาเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนเคาะประตูน่ะได้ยินเขาตื่นก่อนที่จะไปเปิดแล้วค่ะเขาบอกว่าแต่เขานอนฟังอยู่ เขานอนฟังอยู่แล้วทีเนี้ยก๊อกที่สามเนี่ย มันก็เขาก็เลยดีดตัวจากที่นอนแล้วขึ้นไปเปิดดูมันก็มืดใช่ไหมคะเพราะว่าข้างนอกมันยังไม่สว่างตีสามตีสี่เนาะแล้วทีเนี้ย มันอย่างที่ดิฉันเคยเล่าให้ท่านฟังนะคะว่า อ่าเถียงนาน้อยดิฉันเนี่ยมันมันอยู่สุดเลยค่ะมันไม่มีมันไม่มีบ้านคนดังนั้นก็เป็นป่าแล้วเนาะข้างนี้เป็นบ้านแต่ว่ามันก็ห่างจากเถียงนาน้อยเราก็จะเป็นบ้านป่าเลยฝั่งนี้เป็นป่าติดป่าเลย ทีเนี้ยเวลาเขาเคาะประตูกลางคืนนะคะมันมันจะก้องอะค่ะมันจะดังแบบเสียงก้องมากเลย แกก็เลยบอกว่า แกนอนฟังและสักระยะหนึ่ง แล้วทีนี้แกก็เลยก๊อกที่สามเนี่ยแกก็เลยกระโดดขึ้นแล้วก็ไปเปิดประตูออกมาก็เงียบแกก็บอก ตอนเช้ามาก็เลยถามแกอีกครั้งแกบอกว่าหน้าตั้งแต่เธอมาอยู่เนี่ยเธอรู้ไหม ผีมาเยี่ยมบ่อยมากเลยก็คือแบบ คือได้ยินเสียงอะค่ะคือเราเราได้ยินเสียงแล้วก็ เราได้ยินเสียงคนคุยอะค่ะบางทีเราได้ยินเสียงคนคุยบางทีแล้วก็มีครั้งนี้ที่ที่ได้ยินเสียงเคาะประตูเลยก็เลยบอกว่าอ๋อฉันบอกเขาว่าถ้าเขาได้รับบุญแล้วจะไปแล้วมาช่วยบอกฉันหน่อยนะฉันอยากรู้ว่าด้วยความที่เราอยากรู้อะค่ะว่าบุญบุญกุศลที่เราสวดไปเนี่ยเขาได้รับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นอีกครั้งนึงที่ที่ได้ยินเสียงแล้วว่าช่วงที่เราคุยกับเขาน่ะแฟนได้ยินเสียงเคาะประตูเป็นครั้งที่สามแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยเออคิดคิดถึงเขาเลยบอกว่าเออถ้าไปแล้วก็โอเคนะขอบคุณมากที่มาบอกอยากอยากรู้แค่นั้นแหละว่าได้แล้วจะไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่า ช่วงนั้นดิฉันยังไม่ครอบวิมานยังไม่ครอบวิมาน ที่ดินไว้สวนเราไว้ฉะนั้นอ่ะก็เลยจะได้ยินได้ยินใครที่มาเคาะประตูหรือได้ยินเสียงคุยอะค่ะเป็นระยะระยะเนาะแต่ว่าหลังจากที่ดิฉันครอบวิมานสวนไว้แล้วเนี่ย บางครั้งดิฉันฝันเห็นเขานั่งอยู่ข้างนอกเลยนะคะเขาแบบเขาไม่สามารถเข้ามาที่เราได้จริงๆนะคะอันเนี้ย การครอบวิมานนี่แบบอยากบอกท่านว่าแบบได้ผลแบบ ได้ผลแบบในความฝันนะคะเราเห็นเลยเราฝันมาเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาเข้ามาในที่เราไม่ได้แต่เราบอกว่าให้นั่งอยู่ข้างนอกนั่นแหละเดี๋ยวก็สวดมนต์แล้วก็รับ รับบุญรับกุศลข้างนอกก็ได้ไม่ต้องเข้ามาอะไรเงี้ยเพราะว่า ช่วงหลังๆมาดิฉันกลัวค่ะเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่าดิฉันได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาใกล้เราเกินไปก็เลยกลัวก็เลยบอกว่าเขาให้อยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย นี่แหละค่ะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ที่ตอนที่เริ่มสวดใหม่ๆเห็นเห็นมีมีท่านหนึ่งเนาะ เห็นมีท่านหนึ่งเมื่อเมื่อวานก่อนที่ท่านมาเขียนบอกว่าแกก็เองก็เป็นเหมือนข้าเนาะข้าล่ะขนาดเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วเห็นพระคาถายังคิดไม่ดีเลยแต่ข้าก็จะพยายามทำ ทำ พยายามสวดสู้กับมันให้ให้แกบอกว่าจะทำให้มันได้ดีจนได้อะไรเงี้ยก็ อนุโมทนาด้วยนะคะก็ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าดิฉันก็เคยพูดตลอดเนาะดิฉันเป็นแค่ แสงเทียนเล็กๆนะคะช่วย ช่วยแนะนำนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็มาบอก มาเล่าให้ฟังในสิ่งที่ดิฉันปฏิบัติไปแล้วเนี่ยค่ะสำคัญมากเลยนะคะใครมีหมามีแมวไปทดลองดูนะคะคุยทางจิตกับเขานะคะคุยทางจิตช่วงแรกๆเราอาจจะยังไม่เห็นละค่ะเราคุยไปเรื่อยๆเราคุยไปเรื่อยๆเพราะเราอยากรู้ว่าพลังจิตเรา เข้มแข็งมากเพียงใดเราเป็นการทดสอบอะค่ะเป็นการทดสอบตัวนี้เนาะ ก็โอเคค่ะวันนี้ก็ ลาไปแล้วนะคะทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะบุญใดกุศลใดที่ดิฉันได้ทำขอให้บุญนี้กุศลนี้จงส่งถึงลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะช่วยกันสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา นั่งสมาธิหรืออะไรก็ตามที่ท่าน ปฏิบัติอยู่แล้วคล่องอยู่แล้วก็ ทำร่วมๆกันไปนะคะดิฉันเชื่อมากมายเลยว่าเชื่อมั่นเหลือเกินเลยว่าถ้าท่านปฏิบัติ ไปเรื่อยๆท่านจะรู้จะเห็นจะสัมผัสได้เป็นประโยชน์แก่ตัวเราเองแล้วก็สิ่งรอบข้างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านสวัสดีค่ะ